นะครับแต่ทําไมมันควรจะหนักกว่านี้ผมประเมินว่าอ้ต้องหนักกว่านี้ได้ซ้ําไปนะมันต้องขนมาแล้วว่าครับไม่กล้าขนแน่เลยคิดในใจไม่ขนหรอกขนมามากเนี่ยถ้ามีการยุบสภาเมื่อไหร่พักร่วปมัฐบาลสวยนะฮะซวยทั้งสองฝ่ายนะเพราะอะไรมันจะเกิดศูนยากาศเกิดขึ้นนะฮะพรบเลือกตั้งก็ยังไม่เกิดจะร้อย อ่าหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าร้อยก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนจะแก้กฎหมายกันยังไงยุบสภาก็ตอนนี้ก็ย้ายพักก็ไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี่ยต้องลากไปให้สุดนะครับอย่างเราก็ตามสิ่งที่เห็นในเชิงพฤติกรรมมาไม่เอาปริยุทธ์นะมากันตั้ง20คนเนี่ยชูป้ายเนี่ยก็คงสะท้อนให้เห็นว่ามาจากกลุ่มการเมืองมาจากพักการเมืองมีเป้าหมายเพื่อแสดงเสร,รีลักษ์ทางการเมืองเท่านั้นยังไม่มีการเอาจริงในเกม สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละประเด็นทางการเมืองตอนนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีมีมอบออกไปขัดขวางนายกรัฐมนตรีในแก๊ปที่สาคัญนะฮะก็มีผู้สนับสนุนด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะตกลงมันจะเป็นยังไงและกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้มันเดินเพื่ออะไรกันแน่ สวัตรกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัับการสืบสวนสอบสวนตำรวจรทห้าดังพระราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจรทห้าและกองกำับการสืบสวนตำรวจรจังหวัดเชียงใหม่มายังจุดรวมพล เพื่ปฏิบัติภารกิจรักษา,าความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีมีจำนวนทั้งสิ้น280นายครับครับผมประกาศให้อาเซียนทั้ง10ประเทศเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความสงบสุขเสถียรภาพไม่มีสงครามไม่มีความขัดแยง้งทั้งนี้เพื่อให้กลายเป็นแหล่งอาหารของโลกใครจะเป็นอะไรก็บ,บ้าไปเถอะ แต่ยังไงเราก็ไม่อดตายนะเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลในเรื่องของการช่วยเหลือม่นรู้ที่ทำอะไรก็ว่าไปนะไอ้ส่วนการจะขัดแย้งก็ว่ากันไปทั้งโลกก็ไปหาทางพิจารณาแก้ไขเราต้องรักษาดุลแห่งอำนาจตรงนี้ให้ได้แต่ที่ว่าสุดๆเราให้ความสำคับสิทธิมนุษยนะอันนี้คงคงพูดได้แค่นี้อนะ่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ เอาเลยกยนกระายาหน่อยย้าคับหน้ารซื้อให้หลังนิดนึงนะโอเค้าเก็บไม่ได้หลังกไ อ,ะะอนุญาตมองกล้องน,นั่งกันนะครับมองกล้องน,นะครับหนึ่งสองสามลนึ่งค้าครับหนึ่งสองสามสาสอา อนุญาตมองกล้องด้านการน,นะครับหนึ่งสองสอีกหนึ่งท่าครับ1นึ่งสองามขอบคุณมากครับ ในเชิงปรากฏการ์เราคงเห็นนะครับมอบที่ไปอยู่กองบิน41ทั้งหมด20คนเดินทางไปขัดขวางไม่ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนานยกรัฐมนตรีเดินทางไปยังประเทศไทยนะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะไม่เดินทางมาพื้นที่ของทักษิณก็บอกเป็นบ้านของทักษิณในขณะที่นะครับมีคนไปต้อนรับพลเอกประยุทธ์ไปถ่ายรูปพลเอกประยุทธ์ก็ไปเปิดงาน ด้วยก็มีคนสนับสนุนแล้วก็ต่อต้านนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเดินทางของนายพิสิทธิ์เวชาชีวะสมัยก่อนหน้านั้นะนะครับเป็นนายกคมตรีโอ้มีกลุ่มคนเสื้อแดงมาชุมนุมประท้วงขับไล่โจมตีนะครับแล้วก็พยายามทำร้ายคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะแต่คราวนี้กำลังของเขาเนี่ยนะเฉพาะฝั่งเสื้อแดงทำไมถึงร้อยลง กลับกลายว่าเป็นผู้มีมีผู้มีสนับสนุนนะ่ะมากขึ้นทําไมเป็นแบบนั้นสถานการณ์ทางการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นและทําไมพลเอกประยุทธ์ต้องเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ด้วยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะต้องยอมรับว่าคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์กําลังตกต่ําลงพักพลังประชารัฐ ะครับก็จะเตรียมทำแคมเปญเดินสายนะรสร้างคะแนนนิยมไปทั่วประเทศในขณะที่คนในหลายพักการเมืองนะครับก็วงแตกโดยเฉพาะฝั่งประนิดิปนะัตต์ตอนนี้ก็แตกออกมาอยู่พลังประชาลัตเยอะมาก นะครับในขณะที่ฝั่งเพื่อไทยก็แตกเหมือนกันนะฮนะจะออกมาก่อนหน้านี้ก็โหวตหายไปเจ็ดเสียงถึงขั้นมีการขับไล่ออกจากกลุ่มลายของพรรคเพื่อไทยประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นที่ศิสเกตเพื่อไทยโดยอุ้งอิงเนี่ยลูกทักษิณก็ไปทำการปราศัยขึ้นไหวจากนั้นก็มีการทำโพลขึ้นมานะครับคะแนนนิยมของอุงอิงก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮนะนการหลังจากที่มีการทำโพลสำรวจคน2000กว่าคน นะครับจากนิด้าโพสิ่งที่ตามมานะฮะก็พลเอกประยุทธ์ก็เดินสายนะฮะไปลงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้พลเอกประวิทย์ไปก่อนนะพลเอกประวิทย์ไปพลเอกประยุทธ์ตามนะครับทำไมเดินเกมแบบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็รุกแหละพลเอกประยุทธ์เช็คกระแสแหละนะพอหมาได้ไหมจุดที่พลเอกประยุทธ์ไปไปที่ไหนเขื่อนแม่กวงนะแล้วก็มีเปิดการประชุมเขื่อนแม่กวงเนี่ยไปดูการผันน้ำแม่แตง ผันน้ําสารวินมาเข้าแม่แตงจากแม่แตงมาเข้าเขื่อนแม่กวงนะครับเขื่อนแม่กวงอุดมทารานะครับผันมาทําไมฮะถ้าผันมาแบบนี้ก็จะส่งผลทําให้มีน้ํากักเก็บในการทําการเกษตรนะเชียงใหม่ก็จะไม่มีน้ําแรงอีกต่อไปทํามาตั้งแต่สมัยคุณนิสิทธิ์เวชาชีวะเป็นนายกร,รัมรีนะครับเริ่มทํามาจนถึงปัจจุบันก็จะได้หนึปี7 0นะใช้เวลาลำทําหลายปี กีิบัติมาก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายนึกษาเข้าไปเสียชีวิตในใต้อุโมงค์ไปฝึกงานก็เสียชีวิตนะครับเป็นไอเดียของท่านไกสอนตันติพงศ์นะครับเป็นอดีตประธานสสของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อตอนนั้นก็มีนายสมานทัดเที่ยงแกนนำกลุ่มเกษตรกรลำไยนะมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วก็เรียกร้องผ่านคุณชวนหลีกภยัยผ่านคุณนิพิสิทธิ์เวชจาชีวะ จนเป็นโครงการการผันน้ำนะครับแม่แตงนะผันน้ำสารวินเข้ามายัางพื้นที่เขื่อนแม่กวงอุรมทาราซึ่งจะทำให้พื้นที่เกษตรกร,ร,กรทำให้รอบภูเมืองเชียงใหม่มีน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับไม่แห้งแลง้งประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการเดินทางมาของพลเอกประยุทธ์ครังนี้เนี่ยมีทั้งผู้สนับสน,นุนมีทั้งผู้ต่อต้านผู้ต่อต้านผมไปดูระดับแกนนา ที่มาต่อต้านไปดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นการนำเสื้อแดงเจ้าเดิมพวกเดิมกลุ่มเดิมวิธีเดิมขบวนการเดิมลักษณะเดิมนะครับแต่ประเด็นคือเขาไม่ขนมามากไม่ให้สสขนมาทำการโจมตีเพราะอะไรไม่มีประโยชน์อะไรยิ่งไปเร่งให้พลเอกประยุทธ์ล้มยุบสภาในช่วงเวลานี้สิ่งที่ตามมาพักที่จะเสียเปรียบมากที่สุดคงหนีไม่พ้นฝ่ายค้านเพราะอะไร เพราะพระบรเลือกตั้งยังไม่เสร็จนะและกําลังเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจประกอบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นทหาราง,งานนี้มีเอาคืนมีการวางกงํา,กา,ากลังเจ้าที่ตำรวจมีการวางกําลังเจ้าที่ทหารเต็มพื้นที่นะครับในการอารักขาขั้นสูงสุดเพราะเชื่อว่าจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงนี่แหละพวกเดิมพักเดิมจะมาเล่นงานพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่ง เกมการเมืองตอนนี้เข้มข้นรลอยังยังไม่เข้มข้นนะครับบางคนอ้ยสื่อต่างๆเ็านาเสนอชเชิงลบผมนําเสนอทั้งสองทางนะฮะทั้งบวกก็มีลบก็มานะครับแต่ทําไมมันควรจะหนักกว่านี้ผมประเมนว่าอ้ยมัมนนหนักกว่านี้ได้ซ้ําไปนะฮะมันต้องขนมาแล้วว่าเัาไม่กล้าขนแน่เลยคิดในใจไม่ขนหรอกขนมามากเนี่ยถ้ามีการยุบสภาเมื่อไหร่พักร่วม,มรัฐบาลสวยนะฮะส่วยทั้งสองฝ่ายเพราะอะไรมันจะเกิดศูญยากาศเกิดขึ้น นะฮะพระบรเลือกตั้งก็ยังไม่เกิดจะร้อยหนต่อ 100, 1้อยต่อ500ก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนจะแก้กฎหมายกันยัางไงย,ยุบสภาก็ตอนนี้ก็ย้ายพักก็ไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี่ยต้องลากไปให้สุดนะครับอย่างเราก็ตามสิ่งที่เห็นในเชิงพฤติกรรมมาไม่เอาประยุทธ์นะมากันตั้ง20คนเนี่ยชูป้ายเนี่ยก็คงสะท้อนให้เห็นว่ามาจากกลุ่มการเมืองมาจากพักการเมือง มีเป้าหมายเพื่อแสดงเสรกภาพทางการเมืองเท่านั้นยังไม่มีการเอาจริงในเกมนี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ าอาทิตย์ไม่มีพระจันทเคียงข้างกายโลกไมนี้คงไม่สวยงามที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาวอาทิตย์ทรงโกลดสาดแสงร่างราง เพิ่มขึ้นยังมีพระจันพระราชินีที่อยู่คู่ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทยพระบาระมีที่ควรผู้ใจทอแสงประกายโงดงนา เื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาวเมื่อภูเขายังมีต้นไม้เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันเคียงคู่กายโลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ทรงโสรดแสงพรงกราค่ำคืนยังมีพระจันทรพระราชินีที่อยู่คู่ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคูใ่ใจทอแสงประกายงดงามที่ฟ้านั้นดูสด ทอแสงประกายงดงามคู่กัน